สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบก.สมพลมิ่งขวัญแห่ง Watch World-Wide นิตยสารนาฬิกาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมกับรายการ Chronopolis นะครับ แวะมาที่นี่เลยครับ PMT The Hourglass นะครับ บนชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับ เพราะว่าทราบมาว่า UlysseNardin มีนาฬิการุ่นใหม่ของปี 2024 มาให้ชมกันแบบตัวเป็นๆเลยครับ แต่จะเป็นรุ่นไหนตามผมเข้ามาในร้านเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน Shop in Shop ของ UlysseNardin นะครับในบูติก PMT The Hourglass นะครับที่บนชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับแบรนด์ UlysseNardin เนี่ยนะครับ คนรักนาฬิกาทั่วๆไปเนี่ย ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่านอกจากจะมีคอลเลกชันเด่นๆ มากมายนะครับก็ยังเป็นหนึ่งในแบรนด์นาฬิกาที่ถือว่าเป็นเจ้าแห่งนวัตกรรมนะครับเพราะสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่UlysseNardin คิดค้นมาตั้งแต่ยุคอดีตไปจนปัจจุบัน ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีคุณค่าและคุณประโยชน์กับวงการนาฬิกา ทั้งนั้นเลยนะครับ จากที่ได้เห็นในตู้คอลเลกชันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะโชว์ให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีในการคิดค้นเรื่องของ การนำซิลิคอนมาใช้ในกลไกของนาฬิกานะครับ ซึ่งทาง UlysseNardin เนี่ยเรียกว่าซิลิเซียมเนี่ยนะครับ แบรนด์ UlysseNardin เนี่ยถือเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เริ่มบุกเบิกค้นคว้า การใช้ซิลิคอนในกลไกนาฬิกาเนี่ย เป็นแบรนด์แรกของโลกเลยนะครับ ก็อาจจะร่วมกับหลาย ๆ แบรนด์ดัง ๆ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับการใช้ซิลิคอนเนี่ยมีการใช้งานกันอย่างกว้างขวางมาก แล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นหนึ่งในวัสดุไฮเทคที่มาพลิกโฉมวงการนาฬิกาเลยนะครับ ส่วนสำหรับด้านนวัตกรรมอื่น ๆ ของ UlysseNardin ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ การถือกำเนิดขึ้นของคอลเลกชัน Freak นะครับเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ ซึ่ง Freak นี่นะครับเมื่อตอนแรกถือกำเนิดมาเนี่ยเรียกความฮือฮาได้กับคนทั่วโลกเลย เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ ไม่มีหน้าปัดนะครับไม่มีเม็ดมะยม แล้วคนก็เอ๊ะ แล้วจะทำงานยังไง เพราะแถมยังไม่มีเข็มชี้อีกจะดูเวลายังไงนะครับ ซึ่งคนที่รักนาฬิกาเนี่ยก็จะทราบกันดีว่า Freak เนี่ย ไม่มีหน้าปัดก็จะแสดงให้เห็นถึงกลไกการทำงานที่มหัศจรรย์มาก และก็ใช้ชิ้นส่วนเคลื่อนไหวของกลไกเหล่านั้นเนี่ยแหละครับ เป็นตัวชี้บอกเวลาเป็นชั่วโมงและนาที ก็เลย ไม่มีเข็มชี้นะครับ ส่วนเม็ดมะยมพอไม่มีแล้วจะปรับตั้งเวลายังไง แล้วจะขึ้นลานยังไงนะครับ เขาก็มีการพัฒนานะครับให้เป็นการหมุนขอบตัวเรือนกับหมุนขอบฝาหลังแทน ซึ่งถือว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ว้าวมากสำหรับคนรักนาฬิกาทั่วโลก Collection Freak เนี่ยก็เดินทางมา 20 ปีโดยที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ถือว่าเป็น signature หรือเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ UlysseNardin เลยก็คือกลุ่มนาฬิกาข้อมือในกลุ่ม diver หรือกลุ่มนาฬิกาที่บอกว่าเป็นนาฬิกาสำหรับนักดำน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ในการดีไซน์มาจากนาฬิกาสำหรับการเดินเรือในยุคโบราณนะครับที่เรียกกันว่า Marine Chronometer ซึ่ง UlysseNardin เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตนาฬิกาประเภท Marine Chronometer รายสำคัญที่สุดรายหนึ่งของโลกเลยนะครับ สามารถรับประกันหรือว่ายืนยันคำพูดเหล่านี้นะครับได้ด้วยรางวัลต่างๆ ที่ UlysseNardin ได้รับมามากกว่า 4,300 รางวัลเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนครับพอมาถึงบูติกของ UlysseNardin ใน PMT The Hour Glass ในวันนี้ ผมก็จะมีนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดของ UlysseNardin ที่เพิ่งส่งมาถึงหมาดๆเลยมาให้ชมกันนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวตามมาดูกันครับ ผลงานรุ่นล่าสุดนะครับของ UlysseNardin ประจำปี 2024 นี้ที่เพิ่งส่งมาถึง PMT The Hourglass หมาดๆนี่เลยนะครับ ก็คือเรือนนี้นะครับ Diver X Skeleton นะครับ OPS นะครับ สัมผัสแรกนะ ชอบมากด้วยความที่เบานะครับ เนื่องจากว่าตัวเรือนนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับที่ทำเป็นสีดำขลับทั้งเรือนด้วยเทคนิค DLC นะครับ เราก็จะได้ทั้งความเบาความแข็งแรงแล้วก็ ความทนทานนะครับ ที่สำคัญ ไทเทเนียมนี่นะครับ เวลาสวมใส่แล้วเนี่ย จะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรืออาการแพ้กับผู้สวมใส่เลยนะครับ สวยงามมาก โดยที่ขอบตัวเรือนนะครับ เราก็จะเห็น ว่ามีลวดลายอันงดงามนะครับ อันนี้เป็นขอบตัวเรือนที่ผลิตจากคาร์โบเนียมนะครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างคาร์บอนกับไทเทเนียมนะครับ โดยที่วัสดุส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นวัสดุที่ได้มาจากกระบวนการ Upcycle นะครับ เพราะว่านโยบายหนึ่งของ UlysseNardin ก็คือ Sustainable อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน แล้วก็การใส่ใจในสิ่งแวดล้อมนะครับ คอลเลกชันนี้นะครับ มีชื่อห้อยท้ายนะครับว่า OPS นะครับ OPS ของ UlysseNardin เนี่ยเขาจะย่อมาจาก Operation ซึ่งหมายถึงการปฏิบัติการนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่อยู่ในกลุ่มซีรีส์ OPS นี้เนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์หน้าตา รวมถึงคุณสมบัติต่างๆ ที่เหมาะกับการสวมใส่ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นพอ มาอยู่ในตัวเรือนที่เป็นไทเทเนียมที่เคลือบเป็นสีดำด้วย DLC แล้วเนี่ย นอกจากจะได้ความแข็งแรง ความเบาสบายในยามสวมใส่แล้วเนี่ยยังดูสวยงามและบึกบึนด้วยสีดำนะครับ พอมาประกอบกับขอบตัวเรือนแบบหมุนได้ในทิศทางเดียว ตาม คุณลักษณะของนาฬิกาดำน้ำชั้นดีแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งผลิตจากคาร์โบเนียม ก็จะยิ่งเพิ่มคุณสมบัติที่โดดเด่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยนะครับ เป็นนาฬิกาสำหรับการดำน้ำนะครับ ก็เรือนนี้สามารถกันน้ำได้ถึงระดับความลึกถึง 200 เมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นนาฬิกาที่เป็น professional diver เพียงรุ่นเดียวในโลกณตอนนี้นะครับที่ผลิตแบบ skeleton ก็คือเปลือยพื้นหน้าปัดไปให้เห็นถึงกลไกทำงานที่อยู่ข้างใน ส่วนกลไกทำงานนี้ก็แน่นอนครับ รับรองความเที่ยงตรงและก็ประสิทธิภาพในการทำงาน ด้วยความที่ผลิตชิ้นส่วนกลไกที่สำคัญนะครับ อย่างระบบปล่อยจักรหรือสายใยจักรกลอกด้วยซิลิเซียม ซึ่งเป็นหนึ่งในวัสดุไฮเทคที่ปัจจุบันนี้นิยมใช้กันทั่วไปในการประดิษฐ์นาฬิกา แล้วก็ซิลิเซียมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมของวัสดุศาสตร์ที่Ulysse Nardin เนี่ยเป็นผู้พัฒนารายแรก ๆ ของโลกเลย นาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีระดับพลังงานสำรองยาวนาน 72 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นลานด้วยโรเตอร์ที่ทำเป็นสีดำแล้วก็ออกแบบเป็นโครงตัวอักษร X นะครับตามคอนเซปต์ X นะครับซึ่งUlysseNardin เนี่ยใช้คอนเซปต์ X นี้เนี่ย มาหลายปีละแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคอนเซปต์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ พอเวลาเราเห็นนาฬิกาที่มีการออกแบบโครงหน้าปัดหรือโครงกลไกในแนวตัว X แบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าอันนี้เป็นการออกแบบ แล้วก็เป็น กลไกที่สร้างสรรค์โดยUlysseNardin ครับ เรือนนี้นะครับจะมากับสายยางนะครับสีเขียว สีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าถ้าสำหรับคนที่อาจจะชอบอะไรที่สบายกว่านี้นะครับ ก็อาจจะเลือกประกอบกับสาย fabric นะครับ ซึ่งผลิตมาจากต้องบอกว่าเป็นวัสดุ upcycle จาก เศษอวน หรือเศษขยะที่เก็บขึ้นมาจากท้องทะเลนะครับ ตามนโยบายของUlysseNardin ที่นาฬิกาหลาย ๆ รุ่นในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม diver หรือเป็นกลุ่มนาฬิกาสปอร์ตเนี่ยนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนที่ มีส่วนผสมมาจากขยะทะเล หรือว่าการ upcycle การรีไซเคิลนำของเก่ามาใช้ใหม่นะครับ ตัวเรือนไทเทเนียมขนาด 44 มิลลิเมตรนะครับที่เคลือบเป็นสีดำด้วยเทคนิค DLC นะครับจะประกบด้านบนด้วยขอบตัวเรือนแบบหมุนได้ทิศทางเดียวที่ผลิตมาจากคาร์โบเนียมเนี่ยนะครับนี้ขอบตัวเรือนแบบหมุนได้ทิศทางเดียวเนี่ย มัน สำคัญยังไงนะครับก็คือสำหรับนาฬิกาดำน้ำแท้ๆหรือว่าเป็น professional diver เนี่ยนะครับจะมีการระบุไว้เป็นข้อบังคับเลยว่าจะต้องมีขอบตัวเรือนแบบหมุนได้ทิศทางเดียว และทิศทางไหนล่ะ ก็คือทิศทางที่ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะหมุนได้เป็นจังหวะจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นการหมุนขอบตัวเรือนทิศทางเดียวเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะกำหนดเวลา สำหรับการขึ้นจากน้ำนะครับ เวลาที่นักดำน้ำอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับ หากขึ้นจากน้ำเร็วเกินไป ก็อาจจะเกิดสภาวะถูกไนโตรเจนแทรกเข้าไปในกระแสเลือดได้นะครับทำให้เกิดสภาวะที่เราเรียกกันว่าเป็นภาษาไทยว่าน้ำหนีบนะครับ ก็คือ มันจะเกิดอาการเกิดฟองอากาศขึ้นในกระแสเลือด และพอฟองอากาศที่เข้าไปถึงหัวใจเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับกับสุขภาพของคนที่ขึ้นจากน้ำบางทีอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอบตัวเรือนแบบหมุนได้ทิศทางเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการช่วยในการที่จะกำหนดว่าเอ้ยมันได้เวลาที่ควรจะค่อยๆดำขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยการที่เวียนเป็นวงขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนถึงข้างบนผิวน้ำแล้วหรือยังนะครับ และที่จะต้องเป็นแบบหมุนได้ทิศทางเดียวก็คือ ถ้าหากว่า เป็นการหมุนแบบตามเข็มนาฬิกา หรือว่าหมุนได้แบบ สองทิศทางนะครับ โอกาสที่จะ พลาดไปทำให้ขอบตัวเรือนนั้น หมุนเองโดยที่ไม่ตั้งใจก็จะมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนได้แค่ทิศทางเดียวเนี่ยเป็นการรับประกันว่าถ้าเราพลาดไปโดนขอบให้ตัวเรือนหมุนอย่างมาก เราก็ขึ้นจากน้ำเร็วกว่าเวลาที่เราคิดเอาไว้ นะครับ ซึ่งก็จะปลอดภัยมากกว่า ถ้าเกิดว่าพลาดไปหมุนขอบตัวเรือนที่หมุนได้2ทิศทางหรือหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาแล้วเนี่ยแล้วเราขึ้นช้ากว่าที่เราควรจะขึ้น ก็จะเป็นอันตราย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ถือเป็นข้อบังคับสำหรับนาฬิกาดำน้ำชั้นดีเลยนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกมาพร้อมกันกับ Diver X Skeleton OPS ก็คือ Diver Net OPS นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดตัวเรือนเท่ากันนะครับ แต่ว่าจะเป็นพื้นหน้าปัดแบบเรียบนะครับ ไม่ได้เป็น skeleton แบบรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยครับจะเป็น stainless steel ซึ่งผลิตมาจาก stainless steel ที่เป็นการรีไซเคิลจาก stainless steel ใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในความใส่ใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของทาง UlysseNardin นะครับ แต่ว่าเรือนนั้นเนี่ยก็จะสามารถกันน้ำได้ลึกถึง 300 เมตร ก็จะมากกว่าเรือนนี้นิดหน่อย เรือนนี้กันได้ 200 เมตรครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ หล่อมากสำหรับทั้งคนที่ชอบการดำน้ำแล้วก็คนที่ชอบนาฬิกาครับ แม้ว่า UlysseNardin นะครับ Diver X Skeleton OPS เรือนนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาดำน้ำพันธุ์แท้เลยนะครับ ก็คือเป็นนาฬิกาดำน้ำแท้ๆนะครับ เป็นระดับ Professional Diver เลย ซึ่งสามารถกันน้ำได้ลึกถึง 200 เมตรเนี่ย แต่ก็ยังใช้ฝาหลังแบบ เปลือยนะครับ กรุด้วยแผ่นคริสตัลซัฟไฟร์เคลือบสารกันแสงสะท้อนนะครับ เพื่ออวดการทำงานของกลไกที่มีการตกแต่งมาอย่างดีนะครับ เราก็จะเห็นโรเตอร์ขึ้นลานนะครับ ที่ออกแบบเป็นรูปตัว X นะครับ ตามดีไซน์ X Factor ของ UlysseNardin ที่ใช้กับนาฬิกาในกลุ่มสปอร์ตในปัจจุบันนี้นะครับ ที่เคลือบเป็นสีดำนั้นตัวโรเตอร์ขึ้นลานก็จะขึ้นลานได้อย่างแบบคล่องตัวเลยนะครับ แล้วนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสามารถเก็บพลังงานสำรองได้ถึง 72 ชั่วโมง ก็คือ 3 วัน เพราะฉะนั้นเรื่องของพลังงานสำรองเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็กลไกทำงานนะครับ ในชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนเคลื่อนไหวก็คือชุดระบบปล่อยจักรนะครับ ก็จะมีตั้งแต่จักรเหล็กพาเลตหรือก็รวมไปถึงตัวสปริงสายใยเนี่ยก็จะผลิตจากซิลิเซียมนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในวัสดุที่Ulysse Nardin เป็นผู้บุกเบิกในการคิดค้นพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ 10 กว่าปีก่อน และปัจจุบันนี้ตัวซิลิเซียมหรือซิลิคอนเนี่ยก็กลายเป็นวัสดุไฮเทคอันนึงที่หลาย ๆ แบรนด์ในวงการนาฬิกานิยมนำไปใช้งานกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าพอได้มาเห็นเรือนจริง แล้วก็ได้สัมผัสเรือนจริงของ Ulysse Nardin ตัว Diver X Skeleton OPS แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสวยมากครับ แล้วก็ด้วยคุณสมบัติต่างๆ อย่างที่ได้กล่าวถึงไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความเป็นนาฬิกาดำน้ำแท้ๆ ระดับ Professional Diver รุ่นเดียวของโลกที่เป็น Skeleton นะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์ในการผลิตต่างๆ รวมถึงการใช้วัสดุแบบ Upcycle แล้วก็ได้มาลองต้องบอกเลยว่าต้องลองขึ้นข้อครับ พอลองสัมผัสคาดเรือนจริงแล้วเนี่ย หลงรักเลยครับ